เซียร่ามาหาด็อบบี้ วันนี้แม่เขาพามาดูตัวรอบที่สองจะได้สนิทสนมกันมากขึ้นแต่ชายด็อบเป็นอะไรไม่รู้เขินหนักมากไม่เป็นตัวของตัวเองเลย
เผื่อ แต่
ดูท่าจะเครียดทำท่าจะอาเจียนหลายรอบมากเลย ไม่รู้กดดันอะไรหรือเปล่า พอสาวจะเดินไปใกล้ด็อบก็ตีตัวออกห่าง สงสัยมีใจให้บูบี้ไปแล้วมั้ง สาวก็แบบแอบมองอยู่ห่างๆ อยากเล่นด้วย อยากเข้าใกล้ แต่ชายด็อบเล่นตัวสุดๆเลยพี่ๆ ดูสิ <laughs> หนีตลอดเวลา สาวก็เลยกลัวกล้ากลัวกลัวไม่กล้าเข้าใกล้เลยตัวอื่นๆไปนะ
แยก
ให้เขาอยู่กันสองตัว เดี๋ยวมีสิ่งเร้า เดี๋ยวด็อบบี้เกิดเป็นไบโพล่าสวบน้องขึ้นมา น้องจะลำบาก
เฮ้ยมันเป็นงึกงึกงักงักมันเป็นจะงึกจะงักอ่ะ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 เป็นไรไม่รู้ เฮ้ยเซียร่าก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ <laughs> ดับเขินมากๆเลยอ่ะไม่กล้าเข้าใกล้ครับอ่ะ ไอ้อย่าจับด็อบครับด็อบเขินอ่ะปล่อยด็อบเลยนะอายมันมาเลยครับเนี่ย
แล้วเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ด็อบได้กลิ่นไม่คุ้นเคยก็เลยสวบน้องเฉยเลยทุกคน โอ๊ยห้ามแทบไม่ทันเลย เนี่ยดูสิเขามาดูตัวสงสัยการดูตัวครั้งนี้คงจบลงแล้วแหละด็อบบี้ <laughs> โอ๊ยทำสาวไม่ประทับใจสุดๆเลยแกเนี่ย
ไอ้ด็อบขอโทษครับกลิ่นมันไม่คุ้นเคยเลยมันฉุนจมูกมันมาก
ไม่ต้องเลยแล้วดูเซียร่าสิเดินไปดม <laughs> หำด็อบ เหม็นฉุนๆ
เฮ้ยด็อบขอแก้ตัวได้ไหมครับรอบหน้าจะทำให้ดีกว่านี้ <laughs> ไม่น่ามืดแล้วครับ <laughs>